ยุคนี้ที่ใช้คำว่าบูลลี่
อืม
คุณมาบูลลี่พระพุทธเจ้าเราว่าเป็นหนึ่งในปางของพระนารายณ์
อืม
หนักเลย
คือต้องบอกว่า สำหรับคนที่เดี๋ยวอาจจะตามไม่ทันต้องบอกก่อนว่า
อ่า
ณ ย้อนกลับไปเรื่องที่พี่นัทเล่าที่บอกว่ามาบุลลีเนี่ย คือในอินเดียในอดีตเนี่ย มันจะมีการแข่งขันกันระหว่างพุทธกับฮินดู
ถูกต้อง
ซึ่งฮินดูเขาใช้วิธีการขิงศาสนาพุทธ โดยบอกว่า
พระพุทธองค์เนี่ยเกิดมาเป็นฟังก์ชันหนึ่งของพระนารายณ์แล้วกันอ่าเป็นปางหนึ่ง
พุทธเนี่ย อาถือ ถือว่าเป็นปางหนึ่ง คือคือเป็นวิธีการกลืน
ใช่ ใช่
ใช้คำว่าเป็นวิธีการกลืนเข้าไปแล้วกัน
คือมันเป็นยุทธวิธีเพราะว่าตอนนั้นพระพุทธองค์ทรงประกาศว่าบุคคลเท่าเทียมกันหมด
อืม ครับ
เกิดมานั้นมีกรรมมาเป็นตัวกำเนิด
ครับ
เกิดมานั้นจะสำเร็จและผุดผ่องไม่ใช่ชาติกำเนิดอยู่ที่การปฏิบัติเพราะนั้นมันเลยล้มระบบชั้นวรรณะไป
ครับ ครับ อา ชั้นวรรณะ
พอล้มระบบชั้นวรรณะไปเนี่ยคนที่วรรณะต่ำมันก็ขึ้นมาอยู่เทียบเท่าแล้วก็ถูกให้คนวรรณะสูงมาเคารพกราบไหว้
เอาว่าจัณฑาลก็ต้องเป็นจัณฑาลอยู่วันยันค่ำเลย
ถ้าเป็นอยู่ในศาสนาเดิมถูกไหมฮะก็มันเป็นการเมืองแหละว่าง่ายๆนะฮะเป็นการปกครองการเมือง
อืม